ครับ สวัสดีครับ ก็ มาต่อนะครับในส่วนของการตั้งค่าโปรแกรม Cura นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของตัว Support นะครับ หรือว่าตัวรองรับนะครับ ซึ่ง Support คืออะไรนะครับ Support ก็คือตัว รองรับที่โปรแกรมเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเองนะครับ ในส่วนที่ มันโมเดลมันมีส่วนยื่นส่วนเกิน หรือว่าส่วนที่มันลอยนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า overhang นะครับ ก็คือส่วนที่มัน ลอยออกมาแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวนี้โมเดลตัวนี้ผมไปดูก่อนเป็นตัว test นะครับ จะสังเกตว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าผม สไลด์นะครับสไลด์อย่างนี้นะครับ แล้วลองมาดูกันนะครับว่า งานเนี่ยมันจะพิมพ์กันได้ไหมนะครับ ผม preview ดูก่อนนะครับ อันนี้คือผม preview ดูนะครับ เสร็จแล้วลองสไลด์ดูครับ ทีเนี้ยถ้าเราสังเกตนิดนึงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ พอเราพิมพ์ขึ้นมาจนถึงชั้นเนี้ยจะสังเกตว่าตัวเส้นเนี่ยมันจะวิ่งผ่านฟืดมานี่เลยนะครับ ทีนี้โอกาสที่ถ้าผมกด play ดูนะ ก็คือหัวฉีดวิ่งผ่านฟืดอย่างนี้มาเลยนะครับแปลว่า บางครั้งเนี่ยเส้นพลาสติกเนี่ยมันจะ เหมือนกับมันยาว มันก็จะย้อยลงมาข้างล่างนะครับพอย้อยลงมาเนี่ย มันก็ทำให้ตัวงานเนี่ยพิมพ์ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือมันต้องมีการสร้างตัวรองรับนะครับ ซึ่งผมชอบพูดตัว support เนี่ยอารมณ์มันเหมือนกับนั่งร้านนะครับ ซึ่ง ถ้าเรามีนั่งร้านก็คือมีการสร้างตัวนั่งร้านเนี่ยมาค้ำให้พวกนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับมีอะไรพาดไปได้ พอมันพาดไปได้เสร็จปุ๊บมันพิมพ์ได้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอานั่งร้านเนี่ยออก ก็คือเราแกะมันออกนะครับ ฉะนั้นเนี่ย support ก็คือส่วนที่มันมาช่วยนะครับ โดยการที่มันฉีดพลาสติกตัวมันเองออกมานะครับ เป็นชนิดเดียวกันเลยนะครับ ถ้าใช้เส้น PLA มันก็ฉีดเป็นเส้น PLA ผมพูดในกรณีที่เป็นหัวฉีดเดียวนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนก็ใช้หัวฉีดเดียวอยู่นะครับ ถ้าเป็นพวกหัว2หัวฉีด เครื่องพิมพ์2หัวฉีดเนี่ยมันจะมีพวก support ละลายน้ำซึ่งตรงนี้ผมไม่พูดถึงนะครับแต่ถ้าเป็นหัวฉีดเดียวเนี่ยก็คือเส้นมันก็จะมาเป็นเส้นประเภทเดียวกันนะครับ ก็คือพอฉีดเสร็จปุ๊บสร้างตัวรองรับหรือนั่งร้านเสร็จปุ๊บแล้วก็แกะออกนะครับพอแกะออกปุ๊บเราก็จะได้งานที่มันสามารถพิมพ์แบบเป็นพาดยาวๆนี้ได้นะครับ โดยที่มันไม่เสียรูปเสียทรงนะครับ แต่นะครับไอตัว support เนี่ยมันอยู่ที่เรานะครับว่า เราจะกำหนดให้มันสร้าง ที่มุมไหน หรือว่า overhang ที่มันองศาไหนนะครับ องศาไหนมันเกินองศาไหนหรือว่าอะไรยังไง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ซึ่งการสร้าง support นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ไปที่หัวข้อ support เสร็จแล้วกด generate support นะครับ พอกดนะครับก็จะมีตัว support เนี่ยค่าต่างๆขึ้นมาให้เลือกเลยนะครับ support structure นะครับ มี normal กับ tree นะครับ normal นี่คือแบบปกติอ่ะผม gen normal ให้ดูก่อนนะครับ กดสไลด์นะครับ normal คือ มันก็จะสร้าง support ขึ้นมาค้ำในส่วนที่เป็น ข้างในนี้อ่ะลืมบอกไป ตัว support placement นะครับ โมเดลตัวนี้ ต้องเรียกอย่างนี้แล้วกัน อันนี้เลือกเป็น touching build plate ใช่ไหมมันมี 2 ตัวเลือกคือ everywhere กับ touching build plate นะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันที่ว่าถ้า touching build plate หมายความว่าถ้าเรามองมาจากด้านบนนะครับ ด้าน top แล้วกัน ผมเปลี่ยนวิวเป็นด้าน top มันไม่มีส่วนไหนที่มันยื่นออกมาแล้วเห็นฐานด้านล่าง นะครับ มันก็เลยไม่สร้าง support ให้นะครับ touching build plate เนี่ยความหมายคือถ้ามีโมเดลส่วนไหนก็แล้วแต่ที่มันยื่นออกมาแล้วเห็นฐานด้านล่าง นะครับ อย่างตัวนี้มันยื่นออกมาแต่มันไม่เห็นฐานด้านล่างนะ มันเห็นตัวมันเองนะครับ มันก็เลยไม่สร้าง support ให้นะครับทีนี้ผมเอาโมเดลตัวเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมุมมันนะครับ เปลี่ยนมุมมัน ผมกลับไปที่ prepare นะครับ เดี๋ยวผมขอพลิกด้านมันนิดนึงนะครับ เลือกโมเดล ผมจะ rotate มันนะครับ ผมจะเอาด้านนี้ลง สังเกตถ้าผมเอาด้านนี้ลงเนี่ย จะสังเกตว่ามีโมเดลส่วนหนึ่งที่มันยื่นออกมา เห็นไหมเราสังเกตง่ายๆครับโปรแกรม Cura มันจะฟ้องเลยครับ เป็นสีแดงนะครับ ว่าส่วนนี้คือ overhang นะครับ มันยื่นออกมาแล้วเห็นฐานด้านล่าง เห็นไหม นะครับ ถ้าเรามองจาก top down คือส่วนนี้มันยื่นออกมาแล้วเห็นฐานด้านล่าง ถ้าผมเลือกฟังก์ชันนี้นะครับ touching build plate นะครับ มันจะมี support ขึ้นมาสร้างมาค้ำพวกนี้หมดเลย นะครับ ไอ้ส่วนที่ยื่นออกมานะครับ ไอ้ส่วนที่อยู่ในร่องพวกนี้ไม่สร้างนะครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่ได้ยื่นออกมาแล้วเจอฐานนะ มันยื่นออกมาเอง แต่มันเจอตัวมันเองนะครับ ถ้าเรา preview ดูนะครับ เราลองสไลด์ดูนะครับ เห็นไหม จะสังเกตว่าในร่องเนี่ยไม่มีเลยนะ ในร่องไม่มี support เลยนะครับ มันจะมีเฉพาะในส่วนที่แค่ด้านบนที่มันยื่นออกมาเห็นฐานด้านล่างนะครับ ด้านบนที่มันยื่นออกมาเห็นฐานด้านล่าง แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือความหมายมันนะครับ แต่ถ้าผมเลือกเป็น everywhere นะครับ เลือกเป็น everywhere นี่คือสร้างหมดเลยนะครับ ตัวด้านในก็สร้างนะครับลองสไลด์ให้ดูกัน นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าใครยังดูไม่ออกนะครับ ก็ให้เลือก everywhere ไว้ก่อนนะครับ เลือก everywhere ไว้ก่อน ก็คือให้โปรแกรมเนี่ยมันสร้าง support หมดเลย หรือในทุกส่วนเลยนะครับถ้าเราดูเนี่ยก็จะมี ในส่วนนี้มันก็จะมี support ขึ้นมาด้วย ก็คือตามร่องนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าใครยังเห็นภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ที่เป็น description ที่เป็นคำอธิบายแล้วก็มีรูปที่มันมากกว่านี้นะครับ อยู่ในตัว description ของใน YouTube นะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นลิงก์ที่ทาง ร้านเนี่ยทำ support ให้กับลูกค้านะครับ แต่เราก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับ เราก็สามารถให้คนอื่นเข้าไปดูได้นะครับ ก็แค่ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดอะไรให้หน่อยละกันนะครับผม ซึ่งอันนี้มันเป็นความรู้ที่ผมอยากจะแจกให้แบบทุกๆคนรู้นะครับ เพราะมันเป็น basic การใช้เครื่อง 3D printer นะครับ ก็คือเป็นอะไรที่เราต้องรู้ไว้นะครับ โอเคนะครับ ผมมาพูดต่อนะครับ เดี๋ยวผมกลับโมเดลเหมือนเดิมก่อนนะครับ เรามา ดูต่อในส่วนของตัว Support Support นี่เยอะนิดนึงนะครับอาจจะใช้เวลามากกว่า 20 นาที เพราะว่า Support นี่ มันมีอะไรที่มันจะต้องดูเยอะนะครับ ผมเลือกเหมือนเดิม กลับไปท่าเดิมนะครับ กลับไปท่าเดิม อ่ะโอเคนะครับ ผมขอหมุนมาด้านนี้นิดนึง ผมขออธิบายโมเดลตัวนี้ก่อนนิดนึงนะครับ โมเดลตัวนี้เรียกว่า bridge กับ overhang นะครับ จะสังเกตว่าตัวเลขตัวนี้คือองศา หมายถึงมุมที่มันเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือเราสามารถกำหนดองศาได้นะครับ ว่าจะให้ support มันสร้างที่องศาไหนนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่า bridge นะครับ พวกที่เป็นคานพวกนี้คือ bridge นะครับ เครื่องดีๆนะครับ เครื่องที่แบบดีๆนะครับ สามารถพิมพ์ bridge ยาวๆอย่างเงี้ยได้โดยที่ไม่ต้องมี support นะครับ แล้วออกมาตรงด้วยนะครับ พวกอย่าง Prusa MK3 เนี่ยผมทำมาละ อันนี้พิมพ์อย่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าการที่จะพิมพ์อย่างนี้ได้นะครับหนึ่งก็คือต้องจูนเครื่องดีนะครับสองพัดลมต้องแรงด้วยนะครับ แล้วก็การตั้งค่าโปรแกรมต่างๆ ต้องโอเคนะครับ มันถึงสามารถพิมพ์พวกนี้ได้ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็ทำได้นะครับ แต่คุณต้องมานั่งหาค่าพวกนี้พัดลมความเร็วในการเดินอะไรพวกนี้มันสามารถตั้งได้หมดนะครับ ในโปรแกรม Cura ก็ตั้งได้เหมือนกัน ถ้าคุณหาค่าได้ พวกนี้ก็ถือว่ามันพิมพ์ได้แน่ๆนะครับ ถ้าพิมพ์ไม่ได้คุณก็ไปเติมพัดลม เพิ่มขึ้นมาไอ้พัดลมเป่างานเนี่ยเพิ่มให้มันพิมพ์แล้วมันฉีดตรงนี้ออกมาปุ๊บมันก็จะให้มันเย็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้ อันนี้คือเรียกว่า bridge นะครับ ก็คืออะไรที่เป็นคานโดยที่ไม่มีอะไรมารับเนี่ย อันนี้เรียกว่า bridge หมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือความชันมันนะครับ หรือว่าองศาความชันของตัวงานนะครับ มันจะมีตัวเลขบอก เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้มาอธิบายตรงนี้ต่อนะครับอ่ะทีนี้ผมพูดต่อนะครับ support มี normal กับ tree นะครับ normal คือ support แบบทั่วไปนะครับ tree คือ support แบบต้นไม้ ต้นไม้นี่คือมีเปลือก มีกิ่งนะครับ ถ้าผมเลือกเป็น tree เนี่ย มันจะมี support มันจะสร้างแบบพุ่ม นะครับ เสร็จแล้วมันแตกกิ่งออกมาเพื่อจะทำคานรับนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยตัว tree เนี่ยก็แข็งแรงแต่เสียเวลาพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว tree หน้าตาเป็นยังไงนะครับ <coughs> ขอโทษทีนะครับ ตัว tree นะครับ อ่ะเรามาดูที่ preview นะครับ ผมจะให้สังเกตแล้วจำมาไว้นิดนึง อันนี้คือตัว support ที่ขึ้นมาจากเป็นตัว tree นะครับ จะสังเกตว่าไม่มีเปลือกเห็นไหมครับ มีเปลือก แล้วก็มีกิ่งนะครับ เห็นไหมมีกิ่งเหมือนต้นไม้เลย ออกมาค้ำมารับอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นพวก infill ของตัวโครงสร้าง support ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือตัว tree นะครับ ให้ดูกันนะครับ ก็คือมีเปลือก ถ้าเราหมุนดูนะมีเปลือกแล้วก็มีกิ่งเข้าไป แล้วก็เข้าไปรับข้างในมันนะครับ เอาใหม่นะครับ ถ้าผมเลือกเป็น normal นะครับ normal กดสไลด์ มันก็จะเป็นแบบปกตินะครับ ส่วนใหญ่เราใช้ normal นะ งานพวก geometry ง่ายๆ พวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้กล่องอะไรพวกนี้เราก็จะใช้เป็นพวกแบบ normal ทางนั้นนะครับ Normal ก็จะไม่มีเปลือกนะ ก็จะพิมพ์แบบลงบนงานเลยเห็นไหมตรงๆมาเลย นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราดูละ support placement เมื่อกี้เราเลือกแล้วนะ touching build plate กับ everywhere นะครับ ถ้านึกไม่ออกให้เลือก everywhere ไว้ก่อนนะครับ touching build plate คือโมเดลส่วนไหนที่มันยื่นออกมาแล้วเห็นฐานด้านล่างนะครับ ก็ให้มันสร้าง support ให้นะครับ ต่อไปอันนี้ข้อสำคัญนะ support overhang angle นะครับ ก็คือองศานะครับ ถ้าผมใส่0ตรงนี้คือสร้าง support ทุกส่วนนะครับ ถ้าผมใส่เยอะขึ้น อย่างเช่นผมใส่ตัวนี้สัก80นะครับ ใส่สัก80 ก็คือความชันมัน สังเกตถ้าผมใส่ 80 เนี่ย ให้ดูตรงในส่วนของวงกลมตัวนี้นะครับ เห็นไหม support มันจะน้อยลงนะครับ ถ้าผมซูมเข้าไปดูเนี่ย มันอยู่ในระยะ 80 เห็นไหม เห็นไหมตัวเลข 80 นะครับ ก็คือองศาที่ 80 อะไรที่มัน ไม่เกินองศา 80 องศาเนี่ย ให้มันสร้าง support ให้นะครับ ไอ้ตัวนี้จะงงๆนิดนึงนะครับ ต้องลองเล่นดู คือถ้าใส่0ก็คือให้มัน support ในทุกๆองศาเลยนะครับ ถ้ายิ่งใส่ตัวเลขยิ่งน้อย support ยิ่งเยอะนะครับตัวเลขยิ่งมาก support ก็ยิ่งน้อย มันใส่ได้แค่0ถึง90ผมพูดว่า0ถึง89 แล้วกัน มันเป็นองศาแล้วกันนะครับ เป็นองศา นะครับ ถ้าผมใส่ 70 support ก็จะมากขึ้นเห็นไหมก็จะอยู่ในโซน 70 เห็นไหม โซน 70 ก็คือตรงนี้ถ้ายิ่งใส่ก็ ยิ่งน้อย support ก็ยิ่งเยอะ ตรงนี้ผมแนะนำเลยนะ องศาเนี้ยใส่ 45 ครับ ใส่ 45 เครื่องบางตัวเนี่ยอาจจะใส่ 60 ก็ได้ ส่วนใหญ่ standard เขาเซตมาก็ประมาณสัก 60 องศานะ แต่ผมเอาชัวร์ผมจะให้ใส่ 45 เลย ผมยอมเสียเวลากับเครื่อง support นะครับ เพราะผมไม่เคยมีประสบการณ์นะครับ เวลาไปลด support โอเค มันพิมพ์งานเสร็จ ไม่ใช่พิมพ์งานเสร็จ มันพิมพ์งานเร็วขึ้นจริงนะครับ แต่งานมันไม่ค่อยสวยแล้วงานมันเสียบ่อยนะครับ เพราะว่า support มันบางที support มันไม่รับกับตัวงานที่เป็น overhang เยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเลือกแบบเอาช้าแต่ชัวร์นะครับ เวลาผมใช้ 3D printer แบบพวก FDM นี่คติผมคือช้าแต่ชัวร์นะ ก็คือเราเอาเยอะๆไว้ก่อนนะครับ ดีกว่างานเสียแล้วมาเริ่มใหม่นะครับ อ่ะ อันนี้คือองศานะ ตรงนี้ผมแนะนำให้ใส่ 45 นะ 45 ไม่ว่าเครื่องไหนก็แล้วแต่นะครับ ใส่ 45 ไว้ก่อนนะครับ ถ้าใส่ 45 มันจะเยอะนิดนึงนะครับ ก็ช่างมันไม่เป็นไรครับ แต่งานเสร็จชัวร์นะครับ ต่อไปนะครับ support pattern นะครับ pattern ก็คือรูปแบบของการสร้าง support นะครับ มันก็จะเหมือน infill เลยตัวเนี้ย อันนี้ก็สร้างแบบ zigzag ถ้าเราดูก็จะมีแบบนะ zigzag ตึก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 แบบนี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เห็นไหมเป็นลายเป็น grid triangle อ่ะลองเปลี่ยนเป็น triangle ดู ก็แค่แบบว่าเหมือนกับ infill อะครับ แต่อันนี้เป็น infill ในส่วนของ support นะครับ ไม่ใช่ของงานนะครับ เห็นไหม อันนี้ไปลองเลือกดูได้ มันก็จะแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ ส่วน support density นี่คือโครงสร้างของ support นะครับ ใส่100ก็คือพิมพ์ support ตัน เฉพาะ support นะ ถ้าใส่100เหมือน infill เลย ถ้าใส่100ก็คือพิมพ์ตัน ใส่0ก็คือ ใส่0ไม่น่าจะได้นะครับ มันไม่ยอมไม่น่าจะยอมนะครับ support มันต้องมีเนื้อ ผมลองใส่0ดู เดี๋ยวลองสไลด์ดูนะผมไม่เคยลองนะมันจะมีแค่กรอบก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะ เห็นไหมมันมีแค่กรอบจริงๆด้วยนะครับ มีแค่กรอบซึ่งบางทีมันต้องใช้เนื้อเนอะ ส่วนใหญ่ผมก็ตั้งสัก5หรือว่า10นะครับถ้าชัวร์ก็15นะครับถ้าชัวร์ก็15เยอะนิดนึงนะครับก็ ดีกว่านะครับดีกว่างานเสีย อันนี้ 5% นะเห็นไหม 5% โอเคนะครับ support horizontal expansion คืออะไรนะครับบางครั้งนะครับ support บางตัวเนี่ยมันพิมพ์มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นแค่ขีดขีดเดียว ซึ่งมันเป็นเส้นแบบเส้นแค่เส้นเดียว support มาเป็นเส้นเดียวอย่างเงี้ยบางทีมันดูแล้วไม่แข็งแรงนะครับเราสามารถขยาย support ได้อย่างเช่นตัวเนี้ย support ตัวเนี้ยมันมี ความมันกว้างเท่างานเลยบางทีมันไม่แข็งแรงผมต้องการให้มันใหญ่นิดนึงนะครับผมขยายไปสัก3มิลอย่างนี้นะครับสังเกตนะครับตัว support มันจะ expand ออกไปข้างๆด้วย ให้มันมีแบบมีพื้นที่เยอะขึ้น เห็นไหม จากเมื่อกี้นี้มันอยู่แค่ขอบนี้นะครับพอเราผมใส่3ปุ๊บมัน support นี่มันออกมารอบตัวงานเลย มันก็จะแข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น อันนี้ไปลองเล่นดูได้นะครับบางคนแบบ gen ออกมา support เป็นแค่ขีดขีดเดียวอย่างเงี้ยบางทีแบบ support มันล้มแน่ๆพิมพ์ไปเรื่อยๆแล้วก็แค่ใช้ feature เนี้ยเพื่อขยายให้ตัว support มันใหญ่ขึ้นนะครับให้มีเนื้อเยอะขึ้นนะครับอันนี้ไม่ใช้ก็กด ไปที่0นะครับ ต่อไป support infill layer thickness ตัวนี้ก็คือเหมือนกับ layer height ครับก็ให้มันพิมพ์ support ที่ 0.2 มิลทุกๆ 0.2 มิลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับใส่ 0.3 มันก็จะพิมพ์ที่ 0.3 ก็คือ ใช้ support น้อยลง ตัว support มันก็จะแบบหรือพิมพ์ระหว่างชั้นก็ได้ใส่ 0.4 ก็ได้นะครับก็คือ ตัวนี้มันจะห่างขึ้น layer ต่อชั้นเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเองอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ใส่ 0.2 ใส่ 0. ขึ้นอยู่กับ layer height นะครับขึ้นอยู่กับ layer height นะ ถ้า layer height เป็น 0.2 แล้วก็ควรใส่ 0.2 ถ้า layer height เป็น 0.3 แล้วก็ใส่ 0.3 นะครับไม่เป็นไรนะครับ Gradual support infill อันนี้อารมณ์เหมือนกับไอ้นี่เลยนะครับเหมือนกับ gradual infill แต่อันนี้เป็น gradual support นะครับเหมือนกันนะครับผมใส่2 step หมายความว่าถ้าผมใส่ support density เป็น 20 นะครับตรงไหนที่ไม่สำคัญมันจะเอา2นี้ไปหารก็คือใส่ support แค่ประมาณสัก 10% แต่พอใกล้ถึงแบบโซนที่มันจะต้องรับเยอะมันก็จะใส่ support เยอะขึ้น ถ้าสังเกตดีๆก็เห็นว่า support มันจะเริ่มค่อยๆเยอะขึ้นนะครับเห็นไหม พอเริ่มขึ้นมาปุ๊บในโซนนี้ support เริ่มเยอะขึ้นละนะครับก็คือโซนที่มันใกล้ถึงงานละ ถ้าเราดูไปเรื่อยๆลักษณะอารมณ์เหมือนกันเห็นไหม ตรงนี้เริ่มอันนี้ด้านล่าง อันนี้น้อยเห็นไหมครับ support เหลือน้อยน้อยเองนะ แต่พอมันวิ่งใกล้ถึงแบบใกล้ถึงตัวจะต้องสัมผัสกับงานเนี่ยตัว support ก็จะเยอะขึ้น นะครับ โอเคนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็แค่ step height นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ข้ามไปเลยก็ได้ ไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะเราตั้งแค่ตัวนี้ก็พอนะครับ ถ้าผมไม่ใช้ก็คือให้มันเท่ากันเลย ก็คือใช้ 20% เท่ากันเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่0ไปนะครับ ต่อไปนะครับ enable support interface นะครับ ตัวนี้หมายถึงว่าก่อนถึงงานนะครับ ก่อนถึงงานนะครับ ให้มันเหมือนกับปู support ที่มีความถี่เยอะขึ้นนิดนึงนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ กดสไลด์ดูนะครับ นะครับ หมายความว่าเนี่ยฮะสังเกตนิดนึง อันนี้คือ support ธรรมดา พอมันใกล้ถึงงานนะครับ พอมันใกล้ถึงงานปุ๊บ มันจะตี support เนี่ยถี่ขึ้น นะครับ เห็นไหมเริ่มถี่ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ไอ้สีเนี้ยคือ support ที่มันตีถี่ขึ้น เพื่อที่เวลามันพิมพ์ งานแล้วเนี่ย ตัวงานเนี่ยมันจะไม่ตกลงไป ไม่ตกท้องช้าง ไม่ตกท้องช้างแล้วกันนะครับ มันก็จะแกะง่ายขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกำหนดได้นะครับ ก็คือมีทั้ง top หมายถึงก่อนถึงงานนะครับ แล้วก็ bottom นะครับ ก็คือช่วงข้างล่าง นะครับช่วงข้างล่างก็ให้มันทำด้วยเห็นไหม อันนี้คือ bottom ก็คือเราเลือกได้ ถ้าผมเอา bottom ออกตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ ก็คือช่วงด้านล่าง ของตัวงานนะครับถ้าผมเอาตัว support floor ออก มี roof กับ floor ครับ roof ก็คือด้านบนนะครับ ช่วงที่แตะด้านบน กับ floor คือช่วงที่มันอยู่ด้านล่าง เห็นไหมถ้าผมเอา floor ออก floor มันจะไม่มีตะข่ายตัวนั้นละเห็นไหมครับ มันจะมีแค่ตัว roof นะครับ หรือว่าด้านบน นี่ครับ roof เห็นไหม แล้วก็ขึ้นมาที่งานนะครับ อันนี้คือ support roof ถ้า support floor ก็คือด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ให้เปิดใช้ไว้นะครับ ดีนะครับผม อันนี้อารมณ์เหมือน dense support ในพวกโปรแกรม Simplify 3D หรือไม่ก็พวก น่าจะเป็น Prusa Slicer ก็น่าจะเรียกว่า dense support เหมือนกันนะครับ อันนี้คล้ายๆกันนะครับอ่ะทีนี้ เรามาลองดูโมเดลตัวอื่นกันบ้างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมปิดไปก่อน ผมขอเลือกโมเดล พวกตัวการ์ตูนบ้างแล้วกันนะครับ เอาเป็น Darth Vader ตัวนี้แล้วกัน ไฟล์ใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวผมขอสเกลมานิดนึงนะครับ พวกสเกลนี้ใครยังไม่รู้ว่าสามารถย้อนไปดูวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ผมขอ select ปุ๊บ ให้มันลงมาที่พื้น โอเค ได้ละ แล้วก็ arrange all model หน่อยหนึ่ง Center มาที่ตรงกลางโอเค เหมือนเดิมครับ พวกนี้ถ้าผมไม่ทำอะไรเลยไอ้ตรงหมวกพวกนี้ไอ้เส้นสีแดงๆนี่คือเส้นที่แบบโปรแกรมมันคิดว่าพวกนี้ต้องใช้ support นะครับ มันต้องมี support นะครับ ฉะนั้นโมเดลถ้าคุณแบบดูแล้วเฮ้ยมีสีแดงๆเยอะเนี่ย คุณสังเกตได้เลยคุณต้องเปิด support นะครับไม่งั้นพิมพ์ไม่ได้นะครับ นะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกครับ support เป็นอะไรยังไงนะครับ เราก็แค่กดสไลด์ปุ๊บนะครับ โปรแกรมมันก็ทำการสร้างตัว support ออกมาให้เอง ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ตรง support นิดนึงว่า support มันน่าจะพิมพ์ได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับ เราก็คือมาดูตรงในส่วนของ color scheme นะครับ ที่เป็น line type รอมันสไลด์เสร็จก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดู preview ได้ preview หน่อยหนึ่งนะครับ โอเค โอเค แล้วก็มาลองเลื่อนดูครับ ปึ๊บนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับไอตัวข้างล่างนี้ที่ผมบอกเนี่ย เส้น support เนี่ยบางทีมันอาจจะบางไปนิดนึงนะครับ มันมีเหมือนมีเนื้อแบบน้อยมากเลย แล้วไม่มีอะไรมาเชื่อมมันเลย โอกาสที่แบบมันพิมพ์แล้วมันตรง support นี้ล้มเนี่ยมีสูงนะครับ ผมอาจจะ expansion มันนิดนึงนะครับ ออกไปสัก2มิลอย่างนี้ นะครับ แล้วกดสไลด์ใหม่ ไอตัวเมื่อกี้เนี้ยที่มันบางๆที่เป็นส่วนโค้งๆเนี่ยมันก็ถูก expand ออกไปนะครับ มันก็จะมีเนื้อมากขึ้น ทีนี้มันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ เหมือนเราเสริมนั่งร้านให้มันแข็งแรงอะครับ เปลี่ยนจากนั่งร้านไม้เป็นนั่งร้านเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็มาลองดูอีกทีนึง โอเค จะเสร็จแล้วนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เดี๋ยวโปรแกรมมันกำลัง preview ให้ดู เห็นไหมตัว expansion มันก็จะออกมา 2 มิลนะครับ มันออกมารอบตัวงานเลยนะครับ บางทีมันอาจจะแบบ เฮ้ย มันดูแข็ง ดูแล้วอย่างเงี้ย ไอ้อย่างนี้แกะยากนะครับ เพราะว่ามันมีกรอบมี shell บางคนบอกเฮ้ยอย่างเงี้ยมันแกะยากแน่นอนเปลี่ยนอีกแบบนึงเป็น tree ไหมลองดูครับ เราก็ลองเล่นดูครับ อันนี้ต้องลองคือลองเล่นดูเลยนะครับอย่างเช่นแบบดูแล้วเฮ้ย support บางทีมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ infill อย่างนี้ตลอดทางก็ได้นะ ไปลองใส่การด้วย infill ดูไหมนะครับ การด้วย support infill เนี่ยออกเป็นสัก 2 ก็ได้นะครับ แล้วลองสไลด์ดูอะไรอย่างนี้นะครับทำได้หมดนะครับ อยู่ที่เรานะครับ เราก็แค่มาดูเวลาดูอะไรแค่นั้นเองนะครับ แต่นะครับที่สำคัญเลยนะครับ คือตรงองศาเนี่ยอย่าไปลดมันนะครับ เราเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอตัว support นะครับ โปรแกรม Cura มันสามารถกำหนดได้เลยนะว่าจะให้ตรงไหนมี support ตรงไหนไม่มีนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมขอพูดเป็นอีกวิดีโอหนึ่งในส่วนของ Tip and Trick แล้วกันนะครับ อันนี้เอาสำหรับที่แบบคนต้องใช้ก่อนละกัน อ่ะเห็นไหมอันนี้เป็น gradual infill แล้วเห็นไหม support มันก็จะแบบน้อยๆ เดี๋ยวมันค่อยๆขึ้นมาเยอะเองนะครับ อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวโปรแกรมมันที่มัน gen ได้มันก็ทำให้นะครับ พอมันเริ่มแบบเจอแบบงานมันก็จะทำ support ขึ้นมาเยอะให้ ก็อาจจะแกะง่ายขึ้นนะครับ ใช้พลาสติกน้อยลงอะไรอย่างนี้ อันนี้เราต้องไปลองดูนะครับ ไปลองดูเอาเองนะครับ หรือจะเลือกเป็น tree support นะครับ เป็น tree support ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วเรากดสไลด์ดู ส่วนตัว pattern เนี่ยผมส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นลายนะ ผมจะไม่เลือกเป็น แบบอื่นนะครับ เพราะว่าลายนี่มันแกะง่ายสุดนะครับ เป็นแบบอื่นบางทีมันมี shell มีผนังด้วยอ่ะ มันแกะออกมาเป็นก้อนๆ มันแข็งแรงจริงแต่มันแกะยากนะครับ บางทีแกะไม่ออกงานก็เสียเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะไปลองดูนะครับผม อันนี้ไปลองเล่นได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าหน้าตาของ tree เป็นยังไงนะครับ tree ก็คือเปลือกกับกิ่งนะครับ เปลือกกับกิ่งก็คือสร้างเปลือกออกมา ก็คือต้นไม้ไม่มีเปลือกมีกับกิ่งนะครับ ลักษณะมีเปลือกมีกิ่ง ไอ้แบบนี้ผมว่ามันน่าจะแกะง่ายนะ แกะง่ายกว่าแบบเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ต้องไปลองดูเองนะครับทีนี้ในส่วนของ support ก็จะมีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้นะครับ ก็ สรุปนะครับ ใครไม่รู้ว่าตรงไหนต้อง support อะไรยังไง ให้เลือก support placement เป็น everywhere นะครับ ส่วน overhang angle เนี่ยผมแนะนำเป็น 45 นะ แต่ถ้าใครแบบอยากให้มัน น้อยก็เพิ่มตัวเลขตัวนี้ไปนะครับ แต่ไม่เกิน 90 องศาแล้วกันนะครับ มันเกินไม่ได้แล้วแหละโปรแกรมไม่ยอมนะครับ ส่วนถ้าอยากให้มันแกะง่ายๆก็ pattern ให้เป็นลายนะครับ ถ้าเป็นอันอื่นอาจจะมีพวกแบบกรอบหรือเป็น shell ขึ้นมา มันทำให้แกะยากนะครับ แล้วก็ไปลองเล่นกับพวก support density กับ gradual support แค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่เหลือไอตัว support interface เนี่ยให้ใช้นะครับ ให้ติ๊กถูกไว้นะครับ ผิวด้านล่างที่มันแตะ support มันจะสวยนะครับ แล้วก็มันจะไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่นะครับผม สำหรับในเรื่องของ support ก็จะมีเท่านี้นะครับของโปรแกรม Cura